นี่คำต่อไปก็คือคำว่า กฎ คือกอแล้วก็ตอประตัก ก็อ่านว่ากฎ คำนี้มีความสำคัญมาก แต่ว่าคนเราก็ไม่ค่อยสนใจ หรือรู้จักมันน้อยเท่ากับที่มันไม่ไม่ไม่สมกับที่มันมีความสำคัญมาก มันมีความสำคัญมากแต่เรายังรู้จักมันน้อย เพราะเราจึงเราจึงทำอะไรไม่ถูกต้อง สำหรับคำว่ากฎนี่ จะต้อง สังเกตให้เห็นชัดเจนตามที่เป็นจริงว่ามันมีอยู่สองชนิดอีกเหมือนกัน คือกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นตั้งขึ้น ตามความต้องการหรือว่าเหตุผลของมนุษย์เอง นี่อย่างหนึ่งแล้วกฎที่ธรรมชาติ มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วไม่ต้องมีใครตั้ง มันเป็นตัวธรรมชาติที่เป็นกฎอยู่เองแล้วนี่อีกอย่างหนึ่ง กฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นก็เช่นว่ากฎหมายกฎกติกาบทบัญญัติในต่างๆตั้งแล้วก็ถอนได้ตั้งแล้วก็เห็นว่าไม่จริงก็ว่าถอนอีก หรือว่าอยู่ในโลกเดียวกันเนี่ยกฎอย่างนี้ไม่ใช่ในประเทศนี้ก็ใช้ในประเทศอื่นเอาอะไรแน่นอนจริงจังไม่ได้ เพราะมนุษย์มีกิเลส จะคิดแต่งตั้งอะไรก็แต่งตั้งตามอำนาจของกิเลส นั่นกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นนั่นมันจึง คลอนแคลนไปตามกิเลสของมนุษย์ ก็เห็นกันอยู่ไม่ต้องอธิบาย นี่กฎที่ธรรมชาติมันตั้งขึ้น ตั้งให้ หรือมีอยู่หรือเป็นอยู่นี่นี่เฉียบขาด จะเรียกว่ากฎธรรมชาติหรือกฎธรรมดาก็ได้เดี๋ยวจะค่อยพูดกัน เมื่อถึงคำนั้น แต่ทีนี้ต้องการให้ทราบแต่เพียงว่ากฎธรรมชาติเนี่ยมันเฉียบขาด แล้วมันถูกต้อง มีความถูกต้องเต็มที่จนเรียกว่ามันบริบูรณ์คือบริสุทธิ์และบริบูรณ์ แล้วมันมีในที่ทุกสถานคือทุกแห่ง และมีในที่ทุกกาลทุกเวลาทุกยุคทุกสมัย คือกฎธรรมชาติเนี่ย จะใช้ได้ทั่วสากลจักรวาลไม่เลือกประเทศ ว่าประเทศนั่นใช่ประเทศนี้ไม่ใช่นี่ไม่ได้ แต่ถ้ากฎหมายแล้วมันก็มีเฉพาะประเทศอย่างนี้เป็นต้น และทุกเวลาทุกยุคทุกสมัยนั้นเป็นกฎธรรมชาติอันเดียวไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช้ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่โลกนี้แล้วเริ่มมีโลกนี้ แล้วมีโลกนี้แล้วหรือจะยุคไหนสมัยไหนก็ตามยังใช้กฎของธรรมชาติตามธรรมชาตินั่น เช่นกฎแห่งความ เปลี่ยนแปลงนี่มันก็อันนั้นแหละ เราต้องไปรู้มันไม่ใช่ จะไป ไม่ถ้าเราไม่รู้เราก็ทำผิดทำผิดก็ต้องได้รับผลของความผิด ถ้าเรากฎธรรมชาติชนิดนี้อยากจะ แนะให้เห็น สิ่งที่น่าขบขันสักอย่างหนึ่งก็คือว่า มันคล้ายกันกับ คำว่าพระเจ้า ในภาษา อังกฤษที่เขาเรียกว่ากอด ใครลองว่าออกใครลองออกเสียงคำว่ากฎนี่ให้ยาวออกไปมันก็เป็นเสียงคำว่ากอด คือพระเป็นเจ้า แล้วพระเป็นเจ้าเจ้า กอดนั่นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่ากฎของธรรมชาติ ที่เฉียบขาด มีครบถ้วนบริบูรณ์ตามลักษณะของธรรมชาติ แต่ก็ไปเรียกพระเจ้าเราเขียนรูปร่างให้เป็นคน หน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้มันจนทำความยุ่งยากลำบากให้แก่การเข้าใจ คืออธิบายเอาเปรียบธรรมชาติอย่างนี้หนักข้าวหนักข้าวเดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อพระเจ้าแล้วนะ คนก็ไม่มีกอดไม่มีพระเจ้าพระเจ้าตายแล้วเรามีสิ่งอื่นแทนพระเจ้า เพราะเหตุที่อธิบายพระเจ้า ผิด เราอธิบายพระเจ้ามาให้ถูก ตามความจริงของธรรมชาติไอ้คำว่ากอดนั่นก็จะสั้นก็มาเป็นกฎ คือกฎของธรรมชาติ กฎแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไป กฎแห่งเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งกันอยู่ตลอดเวลา ขอให้เข้าใจคำว่ากฎเนี่ยมีอยู่สองความหมายกฎมนุษย์ตั้งขึ้น ก็คลอนแคลนไปตามเรื่องของมนุษย์แต่กฎที่ธรรมชาติมีอยู่แล้วก็เฉียบขาด เราต้อง เข้าไปหามัน หรือจะพูดอีกทีว่าต้องง้อมันคือว่าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ธรรมชาติต้องการเหมือนกับประจบธรรมชาติ จึงจะไม่เป็นทุกข์และจะรอดอยู่ได้ นี่คือความหมายของคำว่ากฎ ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กฎ ธรรมดา กฎธรรมดาก็เนื่องกันอยู่กับกฎธรรมชาติ นั่นพูดรวมกันไปทั้งสองคำได้เลยว่ากฎธรรมดากับกฎธรรมชาติ มันเนื่องกันมากหรือมันคล้ายกันมากจนแทบจะแยกกัน ไม่ออก กฎของธรรมชาติ มีอยู่ตามธรรมชาติในธรรมชาติทั้งหลาย กฎธรรมชาตินั่นจะมีอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ในธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมชาติทั้งหลายคืออะไรบ้างก็ต้องศึกษากันไม่น้อยเหมือนกันจะด้วยธรรมชาติทั้งหลายมันมีอยู่เท่าไร ธรรมชาติมีอยู่ตามธรรมชาติ ความมีอยู่ตามธรรมชาตินั้นมันมีกฎธรรมชาติอยู่ในธรรมชาติ นี่ภาวะหรือความที่เป็นไปตามกฎธรรมชาตินั่นเราเรียกว่า ธรรมดา ภาวะหรือลักษณะหรืออาการที่จะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั้นเราเรียกว่าธรรมดา ที่การที่ต้องเป็นไปตามธรรมดาอย่างนั้นแหละเรียกว่ากฎธรรมดาหรือกฎของธรรมดา นั่นกฎของธรรมดามันก็ขึ้นอยู่กับกฎของธรรมชาติ ความที่ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ก็เรียกว่าธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดาอย่างนั้นเพราะมันมีกฎของธรรมดาอยู่ มันมีการ ใช้คำว่าต้องอยู่ถ้าคำว่าต้องก็หมายความมีการบังคับ การต้องเป็นไปตามธรรมดานี่เรียกว่ากฎของธรรมดา การเป็นไปตามกฎของธรรมดานี่ต้องไปตามกฎของธรรมชาติ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติที่เรียกว่าธรรมดาของสิ่งเรียกว่าธรรมดาของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แต่เราก็เห็นได้ทันทีว่ามันสำคัญอยู่ที่ คำว่ากฎของธรรมชาติ ถ้าเราไม่รู้จักเรื่องนี้เราก็ ก็แก้ไขอะไรให้เรียบร้อยไม่ได้ คือจะทำผิดธรรมชาติ แม้แต่เรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรที่มนุษย์ทำได้เองทำเอาเองนี้ก็ยังต้องระมัดระวังไม่ไม่ให้ผิดธรรมชาติ จนเกินไป คือไม่ไม่ผิดกฎธรรมชาติ ถ้ามันเป็นการทำให้ถูกกฎของธรรมชาติจึงได้ผลชนิดที่ว่าผิดธรรมชาติออกมา เราอย่าไปเข้าใจผิดว่าเราเราเราสามารถที่จะ บังคับกฎธรรมชาติ เราจึงสร้างนั่นสร้างนี่สร้างโน่นขึ้นมาใหม่ๆที่ไม่เคยมีได้ ที่จริงเราต้องทำถูกตามกฎของธรรมชาติมาได้หรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้ อ้าวทีนี้มาดูกันถึงคำว่ากฎธรรมชาติ ให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่ง จะพบว่ากฎธรรมชาติ ที่แสดงลักษณะอยู่เฉยๆก็มี คือแสดงอนิจจตาความเป็นทุกข์ทุกขอนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความเป็นอนัตตา นี่กฎของธรรมชาติมันแสดงให้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาอยู่ในธรรมชาตินั้น เรียกว่ากฎธรรมชาติที่แสดงลักษณะ ทีนี้กฎธรรมชาติที่แสดงอาการ นี่เราหมายถึงปฏิจจสมุปบาท คือกฎที่ทำให้มีการปรุงแต่งไหลเวียนไป ถ้าเกี่ยวกับคน จะนิยมจะนิยมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ถ้าเกี่ยวกับสิ่งทั่วไปจะนิยมเรียกว่าอิทัปปัจจยตา เพราะความที่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตา กฎอย่างนี้ใช้ได้ทั่วไปกับมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ แต่ถ้าใช้กับมนุษย์โดยตรงเกี่ยวกับความทุกข์ ดับทุกข์ของมนุษย์โดยตรงแล้วเคยพบ ว่าได้ใช้เคยสังเกตเห็นว่าได้ใช้คำว่าปฏิจจสมุปบาทโดยเฉพาะอย่างรัดกุม แต่แล้วปฏิจจสมุปบาทก็คืออิทัปปัจจยตานั่นด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคำว่าอิทัปปัจจยตามันกว้างขวางมากจนครอบงำแม้แต่ก้อนหินนี่ก็ได้ อยู่ใต้กฎของอิทัปปัจจยตา แต่เราจะไม่เรียกว่าก้อนหินนี่อยู่ใต้กฎของปฏิที่มีบางคนเรียกผิดผิด อาตมาเองก็เคยเรียกผิด ก็อย่าไปตามเขา ทีนี้มาพบไอ้ หลักเกณฑ์ที่แน่นอนว่า ปฏิจจสมุปบาทใช้กับคนที่มีความรู้สึกอย่างคนมีความทุกข์ อิทัปปัจจยตาใช้กับอะไรก็ได้ที่มันมีความเปลี่ยนแปลง ปรุงแต่ง บางทีก็เรียกว่า ธรรมนิยามตา ธรรมนิยามตาความที่มี ความตายตัวอยู่ตามธรรมชาติอย่างนั้นเรียกว่าธรรมนิยามตา บางทีเรียกสั้นๆรุ่นๆว่าตถาตาความเป็นเช่นนั้น หรืออวิตถตา ความไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้น หรืออนัญญตตาความไม่เป็นอย่างอื่นไปจากความเป็นอย่างนั้น นี่พูดกันละเอียดแล้วในการบรรยายเรื่องปฏิจจสมุปบาทบรรยายเรื่องปฏิจจสมุปบาท ขอให้ระลึก นึกถึง คำอธิบายเหล่านั้นก็จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี สรุปว่า ไอ้กฎธรรมชาติเนี่ย มี ความสำคัญเท่ากับพระเจ้า และการที่ทุกสิ่งต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาตินี่เราเรียกว่าธรรมดา การที่ต้องเป็นไปตามธรรมดาอย่างนี้อย่างหลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่เราจะเรียกมันว่ากฎธรรมดา นี่กฎธรรมชาตินี้แสดงลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้นอยู่เสมอและเราแสดงอาการที่ปรุงแต่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหลเวียนอยู่ เช่นอิทัปปัจจตาเป็นต้น